สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแนะนำ ยูทูป ใหม่ สาวหนองพอกคนไกลบ้าน ชื่อเล่นชื่อออนค่ะ เป็นคนอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ค่ะ เป็น YouTube ไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การท่องเที่ยว การทำอาหารนะคะ ทั่วๆไปนะคะ อยากแบ่งปัน อยากแชร์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ อีกอย่างก็คือเป็นคนที่ชอบการเกษตรนะคะ ไลฟ์สไตล์ง่ายๆแบบติดดินนะคะ ใครชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ใครอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถแนะนำหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำติชม คำแนะนำติเตือนนะคะ จะได้พัฒนาให้ดีขึ้นขึ้นไปนะคะ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ สาวหนองพอกคนไกลบ้านขอบคุณค่ะ แล้วพบกัน อี พี หนึ่งนะคะ เร็วๆนี้ขอบคุณค่ะ